สองหนึ่ง
ขยับนิดนึงนะคะอ่าสวยลูกอันนะหนึ่ง
สอง
อีกรูปหนึ่งนะคะหนึ่งสองสามสวยค่ะ
สวยมากเลยอ่าเราเข้าสัมภาษณ์กันก่อนดีกว่า
ได้ค่ะ ไปค่ะ
สามสองหนึ่ง
เอาได้เรื่องอะไรบ้างนะตกลง
อ่า ปุ้ยถามเลย ตกลงยังไงคะกับพี่พศ
อุ๊ย
<laughs> สตัน
หนูไม่มีอะไรนะ
เออ
เออ
แต่ไม่รู้ว่าพี่เขามีไหมแต่ว่าตัวหนูอะไม่มีอะไรร่วมงานกับพี่พชร์ก็รู้สึกว่า happy แล้วก็แบบได้ประสบการณ์จากผู้หลักผู้ใหญ่
เออก่อนหน้านี้ไม่มีไหม
ไม่มีค่ะ
วันนี้คือการเจอกันครั้งแรกไหมฮะปุ้ย
เออเจอกันตอนที่มา fitting แล้วก็มาถ่ายภาพโปรโมทรายการก็
อ๋อ
ไม่มีอะไรนะแต่ว่าในข่าวที่ลงในเพจอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าแบบ
เออ
มีปัญหาลูก
มีปัญหากันแล้วเขาเมาส์หนูอะไรอย่างเงี้ยจะทำงานกันได้ไหม
อืมอืม เออ เออ
ก็
เราได้พูดเรื่องถึงเรื่องนี้กับพี่พชร์ไหมคะตอนเจอกัน
ก็ถามนะคะว่าเคยเมาส์เราหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่
เออ
ไม่
เออไม่
อืม
คือ
เหลือ
ไม่เหลือ
ไม่เมาใครบ้าง เออ
<laughs> แต่ก็คือหลังกล้องคือเราสามารถคุยพูดคุยเล่นอะไรกับพี่พลได้ปกติใช่ไหม
ใช่ค่ะหนูว่าเรายังไม่เคยมีปัญหาอะไรกัน
เออเออเออ
แล้วจริงๆได้ไม่ถามเลยไหมว่าจริงๆมีปัญหาอะไรกับเราหรือเปล่า
ไม่มีนะคะพี่พลก็บอกว่าไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ที่ในรายการนี่คือการหยอดกันเล่น
ใช่ใช่
อืมแต่เพื่อนก็หยอดแรงเนาะ
อืม
พี่พลก็ หยอดแรงเราก็สู้อยู่แล้ว
อืม
ไม่กลัวใช่ไหม
ไม่ไม่กลัวค่ะ <laughs> มีลูกมีผัว
<laughs> เอ๊ะมันมีมันมีหลังๆนะ
ถ้าหนูกลัวพี่พศหนูจะปกป้องลูกผัวยังไงคะ
เออก็คือไม่มีไม่มีใครทำให้ปุ้มปุ้ยกลัวได้อยู่แล้ว
ไม่ค่ะชีวิตนี้ไม่มีอะไรที่จะต้องกลัว
หยุมมาหยุมกลับ
เออ
แรงได้
<laughs> ก็คือสามารถร่วมงานได้ราบรื่นแหละเนาะปุ้ยเนาะไม่มีอะไร
จริงกับพี่พศคือคือจริงๆแล้วอะปุ้ยรู้สึกว่าแบบพอมาเจออะเขาแบบ ตอนที่ไม่ได้เจออะเกรงกว่านี้แต่พอมาเจอกันเขาก็เป็นคนที่น่ารักจริงๆเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยคลายความกดดันลงเยอะเลยอะ
อืม เออแสดงว่ามันมีตอนก่อนที่มาเจอกันคือมันมีอะไรในใจอยู่ที่เราได้ยินมา
อืม มันก็มีในใจว่าแบบเขาก็แบบอยู่ในวงการมานานเป็นรุ่นใหญ่แล้วก็แบบ
เออ เออ
แรงเหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็แบบเกรงๆนิดนึงแต่พอมาเจอก็แบบเฮ้ย
เออเออ
ก็เท่านี้หรออะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
ก็ไม่มีอะไร
ปรามาสนะนี่ปรามาสพี่พจน์อานนท์
ก็ ก็ไม่มีอะไรนี่ก็น่ารักอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบว่า
เออเออ
ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าแบบต้องไหว้กูนะต้องนู่นนั่นนี่เขาแบบทำตัวแบบปกติธรรมดาให้เราแบบเข้าถึงได้ง่ายอะไรเงี้ยค่ะ
เออเออ อืมอืม เออก็เลยปลดล็อกเราเลย
ใช่ปลดล็อกจริงๆเพราะตอนแรกเราเกรงอะด้วยความที่เขาแบบเป็นผู้กำกับด้วยอะอะไรเงี้ย
เออ เออคือจังหวะที่เราเจอคือเราเข้าไปถามเลยเหรอประจันหรือถามเลยเหรอ
เราไหว้ก่อนเลย
<laughs> เอ้า
เราผูกมิตรก่อนเลยเพราะว่าแบบ
เออภูมิก่อนเราเราอายุน้อยกว่าต้องไหว้ก่อนแล้วผู้ใหญ่ก่อน
สวัสดีค่ะพี่โพสมีอะไรกับหนูปะคะ
เออแล้วพี่พ่จน์ตอบว่าไง
อา มีอะไร
เ
อะไรอย่างเงี้ยผัวเธอหล่อ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยพูดถึงแต่สามีหนู
เออ
เออก็คงคิดว่าแกคงเมาส์กันเล่นๆใช่ไหม
เออ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ก็สยบข่าวเกาเหลากันเนาะทะเลาะกัน
หนูว่าทำงานในวงการอ่ะไม่มีใครที่ไม่ถูกพูดถึง
อืม
ยิ่งแบบ พอเรามาทำพิธีกรตรงเนี้ยรายการทัวร์มาลงเนี่ยเราเรารู้สึกเลยว่าแบบ พอมันมีข่าวอะไรขึ้นมาแล้วเราจะต้องอ่านแล้วเราเราเข้าใจคนที่จะต้องเป็นผู้ประกาศข่าวสายบันเทิงมากขึ้นเยอะเลยว่าแบบเออบางทีมันเป็นหน้าที่อ่ะถึงเราไม่อยากจะพูดถึงแต่มันก็เป็นหน้าที่ที่มันจะต้องทำเพราะมันมีคนอยากรู้เรื่องเราไง
อืม อืม เออเออ
เออ
แล้วนี้มีใครไม่ถูกไหมคะตอนนี้พี่พศเคลียร์ไปแล้วมีประเด็นใครอีกไหม
เหลือใครไหม หมดยังคะ
ไม่มีนะคะทุกวันนี้จะกินหัวกับสามีแล้วล่ะค่ะไม่ไม่ไม่เหลือใครให้ไม่ถูกกันแล้วทุกวันนี้ที่กัดกันก็มีแค่กับสามี
เออ เออแต่ว่าในวงการนี้คือไม่มีใครคุณปุ้ยไม่ไม่คาใจกับใครละ
ไม่คาใจกับใครแต่ถ้าใครคาใจก็ได้นะคะ
คือเรียกว่าเราเป็นคนที่ถ้าเกิดเจอแล้วก็เคลียร์ก่อนเลย
ใช่ใช่เราเป็นคนที่พูดตรงๆอยู่แล้วถ้าเกิดว่าไม่ชอบหรืออะไรเงี้ยเราต้องการที่จะแบบ
อืม เคลียร์
เคลียร์ออกไปให้มันจบเพื่อที่จะได้ดำเนินชีวิตแบบ smooth ที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
ตอนนี้ก็เรียกว่าสบายใจแล้วด้วยใช่ไหมคะใน
สบายใจมากอยู่ในจุดที่แบบ พอมีลูกแล้วเรารู้สึกว่า mindset ในการดำเนินชีวิตเรามันเปลี่ยนเรารู้สึกว่าการไม่กระทบกระทั่งอ่ะเพื่อความปลอดภัยของคนในครอบครัวแล้วก็ตัวเราเองดีที่สุด
อืม
แสดงว่าเวอร์ชันปุ้ยฟาดมาฟาดกลับนี่อาจจะไม่เห็นละ
อืม
ก็เห็นค่ะ
เป็นเคสไปหรือเปล่าคะ
เป็นเคสใช่ บางคนน่ะ เอาธรรมะเข้าข่มมันไม่ได้ไง
อ่าทำไมไม่ช่วยอะไร
เออ ใช่มันก็ต้องใช้อธรรมสู้นั่นแหละค่ะ
เอออ่ะแล้วถ้าสมมุติว่าหนึ่งเราอ่านข่าวแล้วดันไปเจออลิเราพอดีหรือคนที่เราแบบอืมทำแม่งทำแม่งอยู่อย่างเงี้ยปุ้ย
มีหมดมีหมด
เหม็นอย่างเงี้ยเหรอ
จะใส่เลยไหมเออใส่บวกไหม ในข่าวอ่ะตอนทำหน้าที่พิธีกรอะ
ก็คงจะพูดแต่ก็คงจะไม่ได้ใส่ไข่ไปเกินกว่าเนื้อข่าว
อ่า
มั้ง
<laughs> เออ
เออเคลียร์
อ่ะพี่พี่คาใจเลยอะปุ้ยอีกไหมคะ
เออ
ไม่มี
โอเคค่ะ
โอเคนะ
ค่ะ
เรียบร้อยจ้าเบาๆจ้า